สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิว Monster High นะคะก็ ซื้อมาจากโรบินสันนะคะ นะโรบินสันค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะอยากได้มากเลย ลดมาเซลนะคะเหลือห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะก็เลยซื้อมายี่ห้อนะคะ Magic Girl นะคะเป็นอย่างนี้ค่ะ Funny Funny เอ่อ Funny so beautiful นะคะ ก็นี่ค่ะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะข้างๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ก็จะใช้เป็น มือเรานี่แหละนะแค่นี้แหละ นี่นะคะก็แกะออกมาเลย จะมาแกะโอ๊ยไม่ได้อะ นี่นะใช้ โอเคได้แล้ว เปิดกัน เปิดไม่ได้อีก เป็นกล่องสีดำนะคะ เพราะว่ามันเป็น Monster High ค่ะ คือ Monster High นี้เราก็ชอบนะ ตัวนี้นะคะอาจจะตั้งชื่อว่า Fairy นะคะ โอเคได้แล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่เอาชื่อ Fairy ดีกว่าชื่อ Angel นะคะคือมันจะมีตัวนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะเป็นตัวนี้ด้วยแต่ว่าตามจริงแล้วเราอยากได้ตัวนี้นะคะ นี่ กล่องนะคะ กล่องน่ารักอะ โหยสวยงามอะ สวยงามมากเดี๋ยว แกะลวดนะ คือขั้นตอนนี้ อาจจะให้ผู้ใหญ่แกะให้ก็ได้นะคะ ถ้าใครยังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราโตแล้วเราแกะเองได้ นะคะ น่ารักมากเลยอะ นี่ เฮ้ยน่ารัก อืม เป็นอย่างเงี้ย Monster High นะคะ ผมมันน่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยรองเท้ามัน โอ้โหรองเท้ามันต้องใส่ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะ นี่นะ ตั้งโชว์ได้ค่ะ นี่นะ หน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แม่ซื้อให้นะคะอันนี้ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้หวีนะคะ เป็นหวีรูปหัวกะโหลกสีดำไม่แกะดีกว่า เดี๋ยวเราจะโชว์ไว้อย่างนี้นะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็ น่ารักมากๆเลย ก็ไปลองซื้อหาซื้อเล่นกันดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันดีมาก น่ารักไหมคะ มันไม่ได้ดี มันน่ารัก โอเคก็ เดี๋ยวเรา เราเราขอไปเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะ ตุ๊กตา Monster High ค่ะ ใครอยากมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอย่างนี้ไว้เล่นนะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วย บ๊ายบายค่ะ